ระหว่างร้อยได้ยูฟ่ากับลุงได้ร้อยก้ากูน่าจะได้ยากกว่าป่ะมึงเห็นร้อยออกมาบ้างยังอ่ะตอนเนี้ย ไอ้เหี้ย ไม่ปล่อยเลทเลย นี่ตัวนี้ บวก7ตัวนี้บวก7อะไรจะเป็นอันนี้ หา122ลาบูลาบู กูตั้งร้อยไว้เป็นชาติแล้วนะดูดิ ไม่มีออก122 LN R R T N F G แกตมูลเลอร์ กลับมาลูปเดิม ลูปนรก ค้างเฮียอะไรวะนะ เฮ้ย ค้างว่ะ เชียกูดิดฟรีตลาดอ่ะมึงว่าไงอ่ะ ร้อยจะได้แชมป์มาเติมหาร้อยไหมไม่ต้องหามันหรอกครับผมว่า เหนื่อยเปล่า ฟิเลนลาม มาครบ3ตัว เฮ้ยเกินมาเนี่ยไอ้เหี้ย เกินปะวะ แก๊ส มุลเลอร์ โรเบโตคาร์ลอสนี่ขายได้ ผมหาอีก2ตัวดีกว่าปะ หาอีก2ตัวดีกว่าปะ
ดีครับลุง
สวัสดีครับ แลมพาร์ด ฟรีเฉย ฟรีเยอะจัด โอ้โหฟรีเยอะจัด ครบ เซิร์ฟแหลกๆด้วยผมบอกเลย แกรสมุลเลอร์ บวก7ถ้ามาสัญญาจะขึ้น8ต่อ ถ้ามาจะขึ้น8ต่อ สัญญาเลย แก๊สมุลเลอร์ เฮ้ย ถ้าผมเอาแกนมูลเลอร์อะไปอยู่ในทีมไหม ไปอยู่ในทีมปะแล้วก็ลอง เดี๋ยวนะ ถ้าสมมติผมเอาแกนมูลเลอร์ไปอยู่ในทีม แล้วก็กดเล่นแบบไม่ให้เห็น แล้วเราก็ไปดูในเกมเอา ลองกดเลย มันก็จะเห็นอยู่ดี ไม่เอาดีกว่าตีเลย แก๊สมูลเลอร์บวก7กี่เปอร์เซ็นต์นะทุกคนยินดีต้อนรับแก๊สมูลเลอร์บวก7เข้ามาอยู่ในทีมกี่เปอร์เซ็นต์วะ4หรือ15วะ 5% นั้นมันบวก8ไม่ใช่หรอ 4% นี้มันบวก8ปะ 15% ไปเลยลูกพ่อแก๊สมูลเลอร์ เฮ้ยอะไร ติดไหมวะทุกคน ผมมองไม่เห็นว่ะ <laughs> ติดวะ ติดวะ มันเป็นสีดำอ่ะ มันเป็นสีดำอ่ะ มันมืดอ่ะ โอ้โห ไป กูพอกับมึงละไอ้เหี้ย แก๊ส ออกจากทีมกูไปไอ้สัตว์ ออกจากทีมกูไป ไอ้เหี้ย แมวทรงเลยสัตว์ เนี่ยกูมีแก๊สอยู่2ตัวเนี่ย ไอ้สัตว์ เงินก็จะหมดไอ้เหี้ย กลับขึ้น5เด้ ก่อนไป ลอง5ดูดิ ติดยากติดเย็นที่อะไรขนาดนั้นวะ ฮะมันติดยากติดเย็นที่อะไรขนาดนั้นวะ2ติดยากติดเย็นชิบหายเลย โอ้โห ไอ้เหี้ยเวนหมาตะไลมาก ดักจัดไอ้สัตว์ หนักจัด หนึ่ง เงินกูหมดเกลี้ยงเลย2 3
30,000 feet above the ground. You know I'm on a mission. From the corners of the world, I feel the sound.
4
Take me to your speaker. Gotta work to find the frequency.
5
It's calling out for you and me. I'll find you in the
แก๊สมุลเลอร์
it's love and vibration.
เออกูน่าจะเอาเอ็มไปตีอองลีนะไอ้เหี้ย กูเสือกมาตีแก๊สเออกูว่าอย่างมึงนั่นแหละเพื่ออะไรก็ไม่รู้ไอ้เหี้ย กูก็ลืมไปว่าโปรเจกต์กูเหลืออองลี ขออีกรอบนึง เชี่ยเอ็มไม่พอ ผมก็ลืมเลยว่าผมเหลืออองลี
Round and round the world up in the clouds. Follow my inner vision. Yeah, yeah. From the corners of the world, I feel the sound. Take me to your speaker. Oh, yeah. Gotta work to
3แล้ววะไอ้เชี่ยเอ็มไม่พอไอสัตว์ได้3ตัวพ่อมึง
you and me. I'll find you in the melody. It's love and vibration.
โรเบโตคาร์ลอสมึงไม่ต้องอยู่อะไรแล้วกันไอสัตว์ ตีทิ้งเหี้ย เออ สัตว์ทำไมไม่ขี้ให้กูอะ บูชาคาร์ลอสเป็นไง เหี้ยนี้ก็น่าสนนะ แม่งกลับมาบวก6เออพี่ไม่ลืมหรอกน้อง พี่รวมทีมอยู่ สามทุ่มครึ่งไม่ใช่หรอไอ้เกตใช่ปะ
Channel switched. Sound microphone activated.
เอ้ยขาดใครขาดใคร
ขาดบึ้มอยู่พี่
เซิร์ก
ผมเห็นผมเช็คในทีมมีแค่20กว่าคนเองพี่22คนเอง
คือไอ้เลสอ่ะมันซ้อมไม่ได้เว้ยเลสมันติด story กับไอ้นี่ เลสมันติด story เอามาไม่ได้
อืม
มันติด story กันอยู่อ่ะเลสอ่ะเซิร์ก
เข้าใจพี่เข้าใจไม่ครับน้องมันบอกไปเมื่อวานแล้วมัน ให้ผมไปเบรก
ผมมันบอกว่าไอเรื่องจ่ายตังค์อ่ะมันบอกว่ามันห้ามคนอื่นไม่ได้แก๊งมันไม่ยอมพี่ยังไงมันก็ยังแบบว่าบางคนเขาก็ยังอยากเข้ากันอยู่อะไรเงี้ย
อืม ใช่ใช่เข้าใจอยู่
ถ้าถ้าถ้าอยากถ้าเบรกจริงๆคือต้องแบบว่าต้องให้พวกพี่ไปคุยว่าแบบเบรกของเมืองได้ไหม2 วันอะไรเงี้ย
เขาไม่ยอมกันนะเด็
อืม แต่ยูตาบอกว่าลองเสนอนายกได้ไหมผมก็ว่าคุยอะไรไม่ได้เขาต้องยอมไปฝั่งตรงข้ามอะไรเงี้ย
จริงนายกแม่งควรคุยให้เราเนาะไอ้เหี้ย
อืมใช่ต้องให้นายกคุยพี่เพราะมันของเมืองอ่ะ2
แม่งไม่ควรเราเว้ย
วันเองของเมืองนะ
อืม
พี่เอ็กซ์
อืม
ทีมต้อง